เขาละซองหมด สวัสดีเด้อครับพี่น้อง มากินข้าว เมีย ไป ส่งปลามา ซื้อข้าวมาให้กินสวยกินเที่ยงครับผม เอามันก็เป็นมืดๆล่ะ
บ่มืด
องค์หญิงปื๊ดผัดกะเพรา
บ่มืดดอก
กะเพราลิงครับผม เห็นบ่
เป็นจั่งซั้นซื่อซื่อแต่บ่มืด
อืมกะเพรา กะเพราลิง คือได้หลายได้คักได้แน่แท้ พี่น้อง พี่น้องว่าแต่หน่อยกิน จะก๋วยเตี๋ยวหลายมื้อนี้ขอเปลี่ยนเมนูเป็นอาหารตามสั่งครับผมเป็นผัดกะเพรารวมทะเลครับผมในราคา จักบาท
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
เมียขี้คร้านเฮ็ดแนวกินบ่แม่นเดะ เมียก็ยาก
เมียก็ยากไปส่งของ
มื้อนี้เมียยาก มื้อใดว่างก็เฮ็ดอยู่
เออ เอา แฮงบ่มีเงินแฮงเสียจะเงิน ให้เขาเจ้ามาเฮ็ดล้างเฮ็ดแอร์ให้นี่กี้
แอร์บ่เย็น เย็นเชียเชียอยู่เดะล่ะเฮีย
อืม
คันบ่เสียเงินบ่แล้วอ๋อพี่น้อง
เอาบ่เสียเงิน เจ้าเฮ็ดเป็นซะบ่
เออ ก็นั่นล่ะ
ถึงแม้ข้อยเฮ็ดข้อยบ่เฮ็ดเด้ข้อยย้านไฟ แต่เสียบปลั๊กข้อยยังย้านอยู่พี่น้อง เสียเงินจนแล้ว
ชิมนำจักคำนะ
เอากินกินนำกันนี่ล่ะ ได้หลายอยู่ดอก ไหนคือว่าสิซื้อยำมา
นั่นเด้ซื้อมาอยู่
บ่มีเวลาติ
อืม ก็เจ้ามาแล้วย้านเจ้าหิวข้าวไง
อืม อืม
คันสิ เก็บยำใส่ไป
ว่าสิท่าติ
อืม
ไหนทำความสะอาดบ้านอีกดิ
อืม ยำมื้ออื่นก็ได้ดอก
อืม
เนาะ
อืม
ใส่ตู้ไว้เจ้าเอาขาหมูออกไว้เจ้าเด้เจ้าสิต้มอยู่บ่
อืมไปต้มมาแล้ว
ให้ข้อยเตรียมหยังไว้เนี่ย
เตรียมจะตะไคร้กับข่า
เท่านั้น
บักเขือเล่นเขามีอยู่บ่
มีเขาว่า ซื้อมาตำน่ะ
เออ
มีห้าหกหน่วย
อืมต้มใส่บักเขือเล่น
อืม
ต้มยำ
เดี๋ยวข้อยสิล้างไว้ท่าเฮ็ดเตรียมข้าวเคียงไว้ท่า
ยามบ่มีเงิน สิอิหยังพัง ต้องมีอิหยังพังสักอย่างหนึ่ง อีหลีเชื่อข้อยบ่
คือจั่งคือจั่ง กลั่นแกล้งเรานี่แหม
สิบ่เปิดก็บ่ได้แล้วมั้ง
ถ้า ถ้าบ่ซ่อมก็บ่ได้แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยเมื่อคืนนี่สิโตนลูกแฮง
จนมาหาทุ่มนี่เนี่ยยังบ่นอน
ได้พาเขาเมียนอนในบ้าน
ปกติทุ่มหนึ่งนี่นี่นี่นอนอยู่นี่สิหลับแล้ว อันนี้สามทุ่มเนาะพ่อเนาะจนสามทุ่มครึ่งพ่อเดี๋ยวตูนพ่อก็เลยพาเขาไปในบ้าน
แล้วเขาเขาเขาทาเทียบ่
แมนเขาว่ามีเด็กน้อย
อืม
เขาเลยเฮ็ดให้แบบอัน
ตั้งแอร์
เพราะว่าย้อนอันนี้ละเฮ็ดให้เด็กน้อยเป็นภูมิแพ้หลาย
อืมขี้ฝุ่น
อืม เพราะว่ามันอยู่อั่นทางนอก มันอยู่อั่นนอกทุ่งแล้วฝุ่นมันหลาย
ขี้เกียจเขาไปตายบ่
เออ เออ
ปาด
ใช่แล้วเราเอามาขูลงให้ข่อยเบิ่งแหม
เด้อ
เออ เพราะว่าป๊าด เจ้าบ่เหม็นแน่บ่ซั่นเนาะ
เขาเฮ็ดดีอยู่บ่
เฮ็ดดี คูโคบลงมีตะไคร่กับอันนี้เราเลยบอกว่า
ทางนี้เขาก็ล้างบ่
อืม
อืมแสดงว่าเขาเฮ็ดดีกว่าหมอนั่น
อืม มันเลยบอกว่าอันอันถ้าถ้าสิมีคนมาเช็กน้ำยาให้เจ้าเจ้าอย่าเช็กเด้อซั่นเพราะว่าถ้าเขาเช็กแล้วมันน้ำยามันสิไหลออกนำสายยางเขา
อืม
แล้วมันสิเฮ็ดให้แอร์เราบ่เย็นแล้วมันสิน้ำยาเรามันสิเบิดเร็วมันว่า
หมอนี่เฮ็ดเบิ่งน้ำยาเราอยู่บ่
เบิ่งน้ำยาปกติอิหยังมันว่าอั่นสามจุดหก
อืม
ในอันนั้นในอันนั้นน่ะของเรามันสามจุดสอง
เด้อ
อืมว่ายังใช้ได้อยู่น้ำอันแสดงว่าแอร์เจ้าบ่ค่อยได้ใช้เดะนี่น้ำยายังยังอันหลายอยู่ซั้นเลยว่าใช้แต่ยามมื้อแลงเลยว่าจั่งซี้
เปิดชั่วโมงหนึ่งบ่แกบอก
ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเปิดไปให้น้ำมันเซาอั่น
อืมน้ำเศร้าหยดบ่
น้ำฆ่าเชื้อมัน
เปิดไว้ทานบ่เศร้าเอ้ยมึงเอาที่เขาที่เขามาอีกอยู่น่ะ
ถ้าบ่เซาโทรเอิ้น เออให้บีโทรเอิ้น
เอาบันไดเขาอยู่เฮียนเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเขาลืมบ่กินกุ้ง
จัก บ่ทันได้ถามแม่ยายนวลแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าน้ำถ้าน้ำมันบ่ทันได้เซาหยดน่ะให้โทรเอิ้นเขา เขาสิมาโอ้ยมาญาดผัวกินข้อยก็หิวข้าว
อืมกินเลยพอกินนิดเดียว
ซื้ออั่นหน่อไม้มาว่าสิแกงสู่ผัวกินบ่ได้แกงซ้ำคาแต่ยากเวียก นี่
เรียบร้อยหมดแล้วบ่
ผ้าบ่ทันได้
งานเจ้า
ผ้าบ่ทันได้ซักอยู่ สิซักผ้าล้างถ้วยกวาดเรือนว่าสิไปล้างหน้าบ้าน ถ้าเบิ่งมันสิทันเวลา
มื้อนึงซัก พูดเฮ็ดงาน
เจ้าสิได้ใส่ใส่
ใส่ มันมีอยู่
เหลืออยู่บ่
อืมเดี๋ยวชุดหนึ่งมื้ออื่นใส่จั่งบ่เปลือง
ข้อยสิไปล้างหน้าบ้านซั้น
เมียก็เฮ็ดทำความสะอาดนี่แล้วก็ หน้าบ้านบ่ต้องไปล้าง
เดี๋ยวลูกอีก
อืม มันสิเมื่อยโพดมันเสี่ยง ไปสองชั่วโมง บ่ายโมงอะ ไปรับลูกอีก ถ้ารับลูกมาก็หมดเวลา
เออ
นั่นแล้ว อิหยัง
แต่แต่ว่าข้อยเว้าในคลิปบอกพี่น้องเราอยู่ดอก
อิหยัง
ข้อยไปเห็นตำรวจจับคนลักของ
เตี้ย
อืม
อยู่ไส
ตลาด
ลักหยัง
เราสิหาลักของผู้ใดเอาไว้หน้ารถมอไซค์แหม
อืม โอ้
นำตลาดเช้าตลาดหยังซี้แหม
เออเออ
วันนี้มื้อนี้จับได้สองกระถุงปุ๋ยลักสองถุงปุ๋ยลักหยังรึกระเทียมกับหอมแดง
เนาะ อืมมักลักตะกร้าหน้ารถ
เออ สองถุงปุ๋ยตำรวจตำรวจไปนอกเครื่องแบบเด้
อืม
ตำรวจหกเจ็ดคนน่ะเพราะว่าแม่นเขาเจ้าซื้อหยัง
อืม
ข้อยก็เลยย่างไปเบิ่ง ก็เลยจับพ่อใหญ่นี่อยู่
มัก
อยู่บ้านนาสีนวล
มักลักของหน้ารถบ่
เออ นำตลาดเช้าที่เขาไปตลาดเช้าแหม
อืมอืม คล้ายๆที่อยู่ภาคใต้ต้นน่ะ เหนียวไก่เหนียวไก่อะจำได้บ่พี่น้อง ที่เป็นไวรัสไวรัล อยู่ในอินเทอร์เน็ตนั่นนะ
ตำรวจถามว่าลักลักจักเที่ยแล้วลักหลายเที่ยแล้วซั่น ลักหลายเที่ยแล้วอยู่บ้านอันเป็นคนบ้านนาสีนวลซั่น
เตี้ย
อืม อายุหลายแล้วเด้
อืม
ใส่เสื้อคือ
เอาก็ไปกินกุ้ง
ใส่เสื้อคือ
ก้านปอก
คือคาวบอย
เตี้ย มื้อนั้น ข้อยเอา iPad iPad ปลอมของนี่นี่ไหม iPad เลน
อันยี่สิบบาทอันเจ็ดสิบกว่าบาท
เอออันเจ็ดสิบกว่าบาทละไว้หน้ารถแล้วข่อย ข่อยหงายหงายทาง อันนั้นมันขึ้นแหมมันก็คือจั่งของแท้แม่นบ่ล่ะ มันก็คือจั่งของแท้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ถ้านี่นี่ ไปซื้อของเล่นกลับออกมา สงสัยสิหยิบมึงว่าบ่แม่นของแท้นะ
ก็เลยบ่เอา
อืม ข้อยว่าเอ้า ผู้ใดมาหยิบ เอ่อแนว
ของเล่นลูกติ
อืมของเล่นนี่นี่ว่ะ ตอนเข้าไปก็คิดอยู่เดี๋ยว
เอาน้ำซุปมาสดนะ
คนก็สิว่า
มันลืมบ่ติ
อืม มันลืมบ่วะเดี๋ยวนี้ตั้งใจนะว่าสิมีคนมาจับมึงบ่นะมีคนมาจับมึงอีหลี ให้ให้น้ำให้ลูกบ่ล่ะ
เอาน้ำขวดให้
เออเปิด
แต่ว่าเปิดให้พร้อมเอาให้แค่แค่ครึ่งเดียวบ่ให้ไปเต็มขวด
เออเออเปิด อืม
มันหนัก
เจ้าคือบ่ซื้อขวดน้อยๆ ซื้อขวดน้อยๆจักแพ็คไว้แกไปโรงเรียนมันจั่งบ่หนัก
ไปฮอดโรงเรียนว่าไหนฮู้บ่ เออเดี๋ยวข้อยสิซื้อให้แพ็คหนึ่งอยู่ร้านถูกดี เพิ่นว่าไหนฮู้บ่
ร้าน
ข้อยเอามาบ่ไหว
แพ็คเดียว โอ้ยแพ็คเดียวเพิ่นเราขายสามแพ็คร้อยเนาะแพ็คเดียวเขา
สามสิบห้าบาท
อืม ไว้บ่แม่นสามสิบห้าบาทได้แม่ ข้อยไปซื้อเออ
สี่สิบ
แพ็ค
เพิ่นว่า เพิ่นว่าคุณแม่ครูขา หนูไม่อยากนั่งอยู่ในห้องค่ะหนูจะไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนไปเล่นชิงช้าค่ะแม่ครูเลยว่าไปเลยลูก ใส่รองเท้าด้วยนะ บ่สนใจฮอดข้อย
เด้อ
อืม
อยากไปเล่นชิงช้าแหล้วเนาะแกมัก
อืมวันนี้อันอันเอาเอานั่นไปแล้วเอาเกิบไปวางไว้หน้าห้องน้ำ เกิบที่ให้ใส่เข้าห้องน้ำนะข้อยเอาไปให้ผู้หนึ่ง
อืม อืม
วันนี้แม่ครูบอกว่าอันอยากวางล็อกเกอร์อันใดก็วางเลย วางข้างล่างก็ได้หนูไม่วางข้างล่างค่ะล็อกเกอร์ข้างล่างหนูไม่วางค่ะมันสกปรกมันอยู่ติดพื้นฉันหนูเอาวางข้างบน <laughs> เนี่ยเนี่ย มันอยู่ติดพื้นค่ะหนูไม่วางค่ะสันอืมนี่นี่สนุก
เว้าเก่งเก่ง มื้อคืนก่อนที่เขาไปน่ะ อิหยังเกาะว่าอิหยังเกาะ แม่ แม่เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าย่าด้วยเหรอว่าซั่น
อืม
เดึกๆแม่พี่น้อง <laughs> แม่แม่เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าย่าด้วยเหรอย่าไปสวรรค์น่ะว่าซั่น
อืมย่าไปอยู่กับแม่มะลิเพิ่นว่า
อืม ใครไปกินข้าวกิน ข้าวปุ้นกับพ่อน่ะ
เออ เพิ่นถามว่า
ยายอะยายแม่อะไรนะวันนั้น
อืมเพิ่นว่าทำไมพ่อทำไมมีผู้หญิงมากินข้าวกับพ่อ
อืม
ทำไมไม่ใช่แม่เพิ่นว่าทำไมผู้ทำไมแม่เนเน่ไปเห็นมีผู้หญิงมากินข้าวกับพ่อท่านข้อยก็ว่าผู้หญิงไสข้อยว่าจั่งซี้แม่ไม่ใช่แม่นะท่าน
เออ
อันข้อยก็ว่าไม่ใช่แม่แล้วใครท่านไม่รู้เนี่ยหนูจะเปิดให้ดูท่านเพิ่นเปิดขึ้นเป็นรูปแม่มะลินะก็เลยบอกอ๋อรูปยายรูปแม่มะลิ แล้วเขาเป็นใครท่านแล้วบอกว่าแม่มะลิแม่มะลิเป็นเป็นแฟนของพ่อแต่ว่าแกเสียแล้วก็เลยว่าสิหนูต้องเรียกแกยายหนูต้องเรียกแม่มะลิว่ายายนะก็เลยว่าสิเพิ่นก็เลยว่าย่าย่าเพ็งไปอยู่สวรรค์เอ่อไปอยู่บนสวรรค์กับยายมะลิใช่ไหมท่านเพิ่นว่า
ยามไปห้องเพิ่นก็สิเห็นรูปเพิ่นก็สิว่า แม่มะลิแม่เพิ่นก็เอิ้นแม่เอิ้นยายบัดนี้
อืม เขาบอกเพิ่นเอิ้นแม่เพิ่นก็เอิ้นเขาบอกเพิ่นเอิ้นยายเพิ่นก็เอิ้น
อืม
แต่ว่าเพิ่นตกใจนะว่าในโทรศัพท์ ในโทรศัพท์เป็นหยังคือมีแต่รูปอันแม่มะลิกับพ่อเพิ่นนั่งกินข้าวกินหยังนำกันน่ะนะ
อืม กิน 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 กินอะไรนะ กินข้าวปุ้น กินข้าวกับพ่อน่ะ ใครอ่ะว่า
อืมไม่ใช่แม่นั่นนะ
นะ อ่ะไปก่อนพี่น้องเฮียแตกเฮียแตน สวัสดีครับ